อันนี้ทำผักกาดดองนะคะ อันนี้เป็นผักกาดนะ อันนี้แม่เขาก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ แล้วก็นี่แม่กำลังคั้นน้ำเลย แม่บอกว่าคั้นน้ำ เรียกน้ำอะไรแม่
น้ำเอขมขมเหม็นเขียวออก
น้ำขมๆ เหม็นเขียวมันหืน
ไม่นั่น อืมมันหืนแล้วก็คั่น คั่นเกลือแล้วก็บีบทิ้ง
ตอนนี้คั้นใส่เกลือด้วยนะคะ
เพราะว่าคนจีนเขาตากให้มันเหี่ยวเองมันฝนตกมันไม่ได้ตาก
อืม ตอนนี้เราเราทำตอนนี้เราไม่สามารถจะตากแดดให้มันเหี่ยวได้นะคะทุกคน
ต้องค่อยๆคั่น
คือตอนนี้ ฝนตกทั้งอาทิตย์ค่ะ แต่อยากกิน ก็เลยต้องทำวิธีนี้เนาะ คือแม่ทำไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า จะหมดแล้วทุกคนเนี่ย แล้วแม่ก็ต้องทำใหม่
ต้องทำใหม่
อันนี้ปาก็จะกินอีกนี่ ต้องทำใหม่ค่ะ
กาดดองกำลัง
แม่ก็เลย แม่ก็เลยจะทำให้กินใหม่เนาะ
อร่อย อืมขั้นต่อ แล้วเหลืองกำ
ใส่เกลือเยอะไหมแม่
นี่แหละสักช้อนตุนึงนี่แหละแล้วเองแช่น้ำประมาณช้อนตุนึงแหละ
ประมาณช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับทำ
สำหรับผักกาดแค่นี้
ผักกาดขนาดนี้ ไซส์บล็อกขนาดนี้
แต่เวลาขยำยังใช้เกลือต่างหากนะล้างน้ำทิ้งแล้วนะน่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เวลาน้ำมาแช่
เพราะว่าเราใส่เกลือตอนเราขยำไปแล้วรอบนึง
ขยำ มันจะเค็มยาแล้ว
นี่เราก็เลยรอบนี้เราอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มไป
ลงน้ำตาลทรายทำให้เปรี้ยว
น้ำตาลทรายไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่น้ำข้าวเช้ามันจะได้เก็บได้นานกว่าน้ำข้าวเช้า
อืม
เออน้ำข้าวเช้าน่ะมันหอมกว่านี่แหละแต่ว่ามันก็ เก็บไม่ได้นานบาดนี้ยังดองใส่อย่างนั้นแหละน้ำข้าวเช้าน้ำตาลทรายประมาณสักสาม กันยิบมือ โรยโรย ไม่อยากเอามือยิบไปโรยกันนี่เอาอ่าแค่นี้ ถ้าใส่เอามือยิบก็ยุบกันนี่ก็สามยุบโรย
สามขยุบปลายมือ
ปลายมือ แล้วก็ แช่น้ำ
น้ำเป็นน้ำกินนะคะ แต่ที่นี่ออสเตรเลียน้ำก๊อกที่นี่กินได้นะคะ ก็เลยต้องใส่น้ำก๊อกเลย
เปิดกอกกินเลย เสร็จรอแค่เปรี้ยว
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ก็สวยหุ่นกลายเป็นเหลืองกำแบบนี้เปิดดู
นี่ แล้วก็พอเสร็จแล้วประมาณกี่วันนะแม่
สามวัน
ประมาณสามวันทานได้แล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ปาก็กินอยู่จะจะหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นแนวแนวนี้นะคะ โอเค
กรอบมาก
กรอบอร่อยค่ะ อุ้ย